ไม่ส่งนั่งเซงค่ะ วันมาในวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า จำปล่อยซ้อนนำค่ะเนาะ หมู่ผู้ก็แต่ล่ะนะ ย้อนซัวพี่น้องเขากุติกุตัง อยู่ลีกินหวานลอดเพ เหตุการณ์ขึ้นอย่างเมื่อสูงมีทั้งซื้อหลอดเพค่ะนะลองลองอย่างในหลอดเพค่ะเนาะหลอดเพกันกุติกุตังสีกำเลยค่ะวันเมื่อในเฮาคามีข่าวคือตันอยู่ สาม สี่ โหค่ะนะค่ะเตมาลูเนอ่อนดังสุดย้อนป่องแรงปันถึงพี่น้องเขาอ่าตาพี่น้องใน เมืองโฮมจุ๋มค่ะนะเยเงินเมืองมันในอ่าเขาผุยเมื่อในเป็นวันลื่นสุดในค่ะนะ ก่อนเขาเตลืออ่าเพราะว่า โหลเจ้าใจหลูเหตุการณ์สังในก็อ่อนกันอ่ากว่าเฮาตุตันภายในเมื่อในค่ะเนาะเขาเต เขาเตลือในแต่เอาวันที่สิบสองต่อถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดปุ่นในค่ะนะวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าต่อถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า เยเงินในเมืองมันห้ามเตลือหึงไว้ในและย้อนป่องแรงบันถึงปีนอเขากุติกุตังจ้าเจอหลู่เจอกันอ่าลอยเงินทุดเงินเจอนั่นค่ะนะเฮากว่าจัดการภายในเมื่อในค่ะเลยนะกำกลุ่มตันคึดยอก็มีมาแทงข่าว จุ้มซึกเตียน แอล เอ เนี่ยค่ะนะเขาขึ้นปางกุมกันเมื่อวันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าอันป่นมานะเฮเขาแทบตัด อ่ามักมันเตเก็บกาไฟดีปีน้องคนเมืองจังหือเนี่ยค่ะเดมาดูในกว่าค่ะเนาะ อ่า มีตาปอกอันก้นเฮินยูยูเจ้าหนึ่งอยู่นิดเตเตเก็บอยู่ห้าขันต่อถึงสามปักนี่ค่ะนะ จ้าเจออ่ามีตา อันเจ้าตาห้องงานอำนั้นก็มีห้องการจ้าเล็กจ้าน้อยเหมือนเจ้านั้นอันเฮ็ดออกอ่าน้ำแสนใส่เขาเราเจ้านั่นขนาดนะอันไรเจ้าแห้งไฟสูงอีกหนึ่งเจ้านั่นซ้ำตีเก็บอยู่หนึ่งยูนิตแต่เอาสองปากห้าขันต่อถึง ห้าปักนี่ค่ะนะอ่าในก็ย้อนป่องแรงบันถึงพี่น้องเขาอันจ้าเจออยู่ในปืนตีเตอกุ้มกำ ตี เอ็น แอล เอ นั่นขนาดนะอันอยู่เมืองโฮมตุ่มเฮาก็มันสุกยุงขนาดเนาะเมื่อเร็วนะมันก็เหมือนกันตีหนึ่งและตีหนึ่งนาทีกุ้มกำก็มันนำหนานะในแต่ก็ย้อนป่องแรงภายในอัน เมืองใต้ปอดของนั่นน่ะนะมังตีกันก่อนค่ะใจตั้งหมดนะ ค่ะ ปตอนตากคาแต่ไล่จ่ายกาไฟตีลงปองจึงเมืองมันกาหือคาบ่ลืมอ่ะตีคายามอยู่มานั่น ไฟเนี่ย มันมาหึงอันนั้นขนาดนะย้อนนั่นแหละคาบ่มต้องแล้วว่ายาม ยามกว่าเจอมาเจอหือยามกว่าจ่ายมากาหือเนี่ยมันต้องแล้วพี่น้องเขาคาละไม่อยู่ที่วันไรเมืองไรพอง เมื่อเลี้ยวไรใส่กาไฟกันกาหือเนี่ยลัดมาพองคันน่ะ แล้วก็เฮากว่าถ่อมจ้ำกันแทงโหนึงค่ะ ตีเก้งตุงในคำเมื่อคำว่าในค่ะนะมีแทงเพกึ่งก้างขับรถกาหอตกคุยนี่ค่ะ เปิงเป็นมันได้เป็นกว่าเมื่อว่าวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า ยามกลางค่ำแปดโมงครึ่งในค่ะนะหิม วันไม่ซินเจยออกสู้เนี่ยอันนี้คำหูภายใต้เลยค่ะอ่านออกซ้อมเสียงข่าวมันค่ะนะ เป็นกว่าหิมลอยลาตะหม้อเนี่ยค่ะหิมเส้นตั้งปัดเว้งเนี่ยค่ะนะเป็นเป็นกว่าหิมนั่นเนี่ยค่ะผู้หญิงสองก้อเพื่อคอรถเนี่ยค่ะนะตั้งพึกคอรถเหก็เผื่อมาเพียวหิมนั่นก็เป็นเพกึ่งก้างตกคุยกว่าตั้งลึกมันในมีห้าสิบทัดเนี่ยค่ะเฮ็ดให้ นางยิงอ่อนก้อนนึงในลูกสายใจกว่าทางตีแทงก้อนนึงแทงก้อนนึงแต่ก็ตึกกายยศยาตัวไว้ตีห้องยาเนี่ยค่ะว่าว่าเฮเปิงเป็นได้เป็นกว่าเย้าเนี่ยก็จุ้มแขไฟ เจตอนเกียงตุงเนี่ยก็ขี่ตั้งรถสองลำเห็นมาจอยขันขันไว้ไว้อยู่นะคะนะก้อยกาว่าอำตันคือเราเนี่ยค่ะก้อนนึงได้ก็ลูกสายใจกาวเนี่ยค่ะนะ ในก็ย้อนฟังเป็นพี่น้องเขากูก็กูก้นค่ะอย่าไปไว้เมามังค่ะนะฟังตูนำนำค่ะปีในเนี่ยมันเป็นปีอันเฮาคาเตเลยไว้สติตั้งปีค่ะเนาะอำว่าเพกึ่งก้างเพสภาวะค่ะนะกำว่าน้ำทุมกำว่าอิงสั่นในเจ้าในค่ะนะมันมาเจเจอ่าเพ เพหมักเพซึกเพตึกเฮาใครทบญาเจเจค่ะเนาะอัน ตาเพกึ่งกลางได้แต่ก็โปเฮาสติเนี่ยมันจังแวลอดไหลอยู่ในค่ะและย้อนฟังปันแทงกำนึงค่ะ ยกก็เฮากว่าแทงโหนึงค่ะ จอมซึกลงมีน้องหลายเตมา คืนฮอดป้อยต่างที่กองมูอันมีตีช่วยป้งป่น ในคณะพลาช่วยป้งป่นเนยลอย ตนตีนั่นขนาดนะเนยลอยต่องชุน อ่าอันนี้ก็ขยามดูในอ่องก่อนเนาะย้อนปืนนั่นแหละ เมื่อว่าวันที่สิบใน ตูจอมซึกมีน้องหลายมาเพียวไว้ดีเจเว้งโหป้งเอาในค่ะเฮก็เฮ็ดให้ ลองกดทัด อ่าแน่นหนานั่นกันนะนะอันขี่รถขี่ก้าก็เลยทบตั้งหยาบผึดอ่าเตมาเตเตแห่เตปิกลันเตตั้งกิ๊กเนี่ยก็ซ้ำป่องไว้พี่น้องก้นเมืองแลจ้าจื้ออ่า ขับรถหมักสิบสองล้อรถยาวๆเจ้านั่น ซ้ำอ่ำปัน ปันผ่านอ่ำปันเพียดเมื่อเวียงลงตนตีในค่ะว่านะเฮก็เจ้ากาเจ้าในเลยทบตั้งอยากผึดเลยลือเลยนอนไว้หิมคางตั้งในค่ะตีมือก็เข้าร่างไกลเนี่ยอ่า ต่างกุนต่างหางมาก็ในทบยังอยากผึดนั่นขนาดนะบางอันโลสูงก็มันจังส่งในเลยลือไว้อยู่หิมคางตั้งในคณะเมื่อเร็วเนี่ยอ่าอันปิกในค่ะมีอยู่สองกิกในค่ะนะกิกโหปงค่ะอันที่ขึ้นตรงกีตั้งหนึ่งแล้วก็กิก ทุ่งโผในค่ะนะ กิกทุ่งโผอันมีตีเซเวง ช่วยหย่องในค่ะนะอ่าภายในเฮภายปุ่นเฮนั่นค่ะนะตนตีมีนะกลางมันเนาะอ่าปิกไว้ทั้งสองฝ่ายนะคะเฮ็ดก็เฮ็ดให้กาเหยกาลงจนในมาติดมาขำเลยนอนเปิดทาอยู่นะคะนะอันในเตปิกต่อถึงวันที่สิบสองนะคะนะ อ่ามือมันตื้ออยู่ ในนาทีเจ้านั่นค่ะนะไว้เฮต่างที่กองมูเย้าเมื่อในเนี่ยวันที่สิบสองในซ้ำเตลงมือเจอมือเหล่สู่เจอกวนเมืองอะไรทบยาเพอิงสันเนหนองไฮยาใจเว้งยองหวยเนี่ยค่ะว่านะย้อนนั้นแลก็ลดกาเจอในตึกเตเจ็ด ก้นก็เตเจ็ดป้าหาวแห้งนั่นค่ะนะวงวางใน สองสาม วันในพี่น้องค่ะสังเจอว่าอำโล อำโลเนียดโลฮิบสังนะก็อย่าไปเนียดขึ้นกว่าค่ะล่ะนะเวงตนตีนั่น อ่าอันลีเมียวนึงแต่ก้นลงมาเมื่อแล้วไฟฟ้าตื่นเดมาเข้มค่ะนะได้ได้ลีเมียวนึงเนาะ ยก็เฮาค่ะกว่าแทงคนนึงค่ะ ตีเว้งเหลือในค่ะนะตีเว้งเหลือมันตะเลอ่าน้ำเซนเสาในหายับ มีแต่ใจแต่กินในค่ะนะเมื่อเหลียวในพี่น้องในพื้นที่อันทบเพลงสันเจอในไลกินอยู่น้ำอันอำเซนเสออันป้าทัดถุนนำหนาในค่ะนะโมยาก็ออกมาเป็นฟังว่าให้ต้มเฮกินในค่ะนะต้มสุกๆให้กินนะคะน้ำเจอในมันจังเตแค้นอีกหนึ่งนั่นค่ะล่ะนะ อ่าเมื่อเหลียวก้นจับตั้งเป็น คมกายต้องกวาดต้องเฮก็แต่น้ำไม้เอาเนี่ยค่ะนะปลาเรือเว้งหรือในมันยุงก็นำค่ะนะเข้าในไม้ก็ไม่แห้งนะแมงมนก็เหลืองอ่าตั้งอันตัวตายผู้ทบเพอันคำหมู่เนตึกเจ้านั้นซ้ำอ่ำจังเอาออกมาในไอตูไอเน่าเฮมงแมงแบคทีเรียเจ้าในตั้งเป็นมันจังอ่าจับกันง่ายเจ้าในย้อนฟังบันถึงพี่น้องเขาในพื้นที่ใหญ่ๆนำๆว่า เฮ็ดกินสังก็เฮ็ดกินอันเลือดอันใหม่กิน พองมันฮ้อนมันไหม้ค่ะเนาะยอก็ ฟังเอ่อเฮ็ดลงมดเสือตัวเจ้าเก่าลีๆงามๆนั่นค่ะนะหนังหือเต็มเลยจับจับตั้งเป็นสังเจ้านั่นนำในก็โตมให้กินเหมือนจังหนังหมอยาเขาลาดในตีรอดเพนึงค่ะนะในก็ข่าวเฮาค่ะวันเมื่อในมีมองในกว้งก่อนค่ะนะขันคำค่ะนะหนึ่งกับ หกสิบเก้าแสนปลายสี่หมื่นหนึ่งวัดไทยไลอยู่ปากไปซาพาเปียอเมริกันหนึ่งดอลลาร์ไลอยู่สี่เหงสี่ปากเงินแค่หนึ่งหยวนไลอยู่ห้าปากไปเก้าคันค่ะนะอ่าย้อนต้องตักพี่น้องเขาหมอกในเหจงก้อยพบทบกันแทงหกคำมาค่ะเนาะ อ่าอย่าไปลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์อ่าข่าวอันคาอ่านเนอร์ได้ทีวีออนไลน์เฮ Facebook ค่ะจึงห้องว่าให้ไต้เนี่ยก็เข้ามาถ่อมจอมบันอีนึงค่ะน่ะมาติดตามบันอีนึงค่ะยินดียินจงกูก็ค่ะไม่สูงค่ะ